เล่าเขย่าโลก สวัสดีค่ะ รัสเซียถล่มหนักมืดทั่วยูเครน ความช่วยเหลือตะวันตกโดนสกัด เซเลนสกี้หันซบมาครงช่วยแก้ปัญหา สืบเนื่องจากต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ นาโต้ก็ให้สัญญาจัดหาอาวุธ รวมถึงยุทโธปกรณ์เพื่อช่วยฟื้นระบบพลังงานในยูเครน ขณะคาดหมายว่ารัสเซียจะต้องโจมตีพวกโครงข่ายไฟฟ้าทำความร้อนต่อไปอีก พร้อมทั้งเตือนยุโรปค่ะว่าให้เตรียมพร้อมรับผู้อพยพเพิ่มด้วย แอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศสหรัฐประกาศว่าวอชิงตันจะมอบเงินช่วยเหลือ 53 ล้านดอลลาร์เพื่อสนับสนุนเคียฟในการจัดซื้ออุปกรณ์จ่ายไฟฟ้าที่จำเป็น ขณะที่เจ้าหน้าที่อาวุโสของอเมริกาอีกคนนึงก็ยืนยันค่ะว่าความช่วยเหลือนี้ไม่ใช่ครั้งสุดท้าย เนื่องจากรัฐบาลโจไบเดนได้เตรียมจัดสรรงบอุดหนุนด้านพลังงานสำหรับยูเครนและมอลโดวาเอาไว้ถึง 1,100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนนายกรัฐมนตรีโอลาฟ ชอลแห่งเยอรมนีบอกกับประธานาธิบดีวโลดิมีร์ เซเลนสกี้แห่งยูเครนว่าเบอร์ลินจะจัดส่งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าจำนวน 350 ตัวไปให้ และจะมอบเงินสนับสนุนเพื่อซ่อมแซมโครงสร้างพื้นฐานทางพลังงานให้อีก 56 ล้านยูโร ขณะที่เซเลนสกี้ยอมรับค่ะว่าทั้งสองฝ่ายได้มีการเจรจาร่วมมือทั้งในระดับทวิภาคีและสถาบันระหว่างประเทศ มันชัดเจนว่าเรื่องที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือ การสกัดกั้นการก่อการร้ายด้วยขีปนาวุธฟื้นฟูพลังงานและความมั่นคงทางอาหาร เซเลนสกี้แถลงเมื่อค่ำวันอังคารที่ 29 พฤศจิกายนที่ผ่านมาพร้อมระบุว่าสถานการณ์ในพื้นที่แนวหน้าค่อนข้างยากลำบากมาก ด้านของประธานาธิบดีเซเลนสกี้แห่งยูเครนค่ะ หลังจากที่มีข่าวว่าโจไบเดนจวกเขาระหว่างการสนทนากันทางโทรศัพท์นะคะเมื่อหลายเดือนก่อน โดยมีคำพูดว่าเซเลนสกี้เอาแต่แบมือขอเงินไม่เคยได้แสดงความขอบคุณและซาบซึ้งน้ำใจของสหรัฐบ้างเลยท่าทีของเซเลนสกี้ก็เปลี่ยนไปค่ะล่าสุดสำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงเคียฟว่าเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม ประธานาธิบดีวโลดิมีร์ เซเลนสกี้สนทนาทางโทรศัพท์กับประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยเซเลนสกี้ก็ออกมาขอบคุณไบเดนค่ะสำหรับความช่วยเหลือทางทหารและการเงินจากสหรัฐในระดับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แต่วันเดียวกันนั้นเองค่ะเซเลนสกี้ก็สนทนาทางโทรศัพท์กับประธานาธิบดีเรเซป เตยิป ออร์โดกันผู้นำตุรกีด้วยเช่นกันค่ะ โดยประเด็นสำคัญเกี่ยวกับความร่วมมือการลำเลียงธัญพืชผ่านทะเลดำและการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับประธานาธิบดีเอ็มมานูเอล มาครงค่ะผู้นำฝรั่งเศสในเรื่องของความช่วยเหลือฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานนั่นเอง โดยล่าสุดค่ะ AFP รายงานในวันที่ 11 ธันวาคม ถึงสถานการณ์ความไม่สงบในยูเครนว่าประธานาธิบดีวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนแถลงว่าประชาชนมากกว่า 1.5 ล้านคนในเมืองโอเดซาหรือออแดซาริมชายฝั่งทะเลดำทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศไม่มีไฟฟ้าใช้หลังจากกองกำลังรัสเซียได้เปิดฉากใช้โดรนกามิกาเซ่โจมตีโครงสร้างพื้นฐานของพลเรือนเมื่อช่วงค่ำของวันศุกร์ที่ 9 ธันวาคมตามเวลาท้องถิ่นขณะที่หน่วยงานด้านพลังงานของภูมิภาคโอเดซาเตือนว่าการซ่อมแซมโรงไฟฟ้าในเมืองโอเดซานี้อาจจะใช้เวลาหลายสัปดาห์หรืออาจจะนานถึง 3 เดือนก็ได้ซึ่งก่อนหน้านี้ยูเครนเสียแหล่งพลังงานไฟฟ้าไปเกือบ 50% ค่ะหลังจากที่รัสเซียเปิดฉากการโจมตีถล่มหลายเมืองทั่วยูเครนแต่ว่าเป้าหมายหลักของรัสเซียค่ะดูจะไม่ใช่เป้าหมายทางการทหารแต่ว่าเป็นโครงสร้างพื้นฐานของยูเครนจำพวกโรงไฟฟ้าผลพวงจากการโจมตีระลอกนี้ทำให้หลายเมืองของยูเครนไฟดับค่ะเกิดปัญหาขาดแคลนพลังงานโดยวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ประธานาธิบดียูเครนกล่าวว่าแหล่งพลังงานของประเทศถูกตัดขาดไปแล้ว 30-40% ประชาชนในเมืองต้องอยู่ในความมืดนายกรัฐมนตรีเดนิส ชมีฮาลแห่งยูเครนค่ะออกมาระบุว่าก็ได้สั่งซื้อเครื่องกำเนิดไฟฟ้าจากต่างประเทศมากถึงวันละ 8,500 เครื่องค่ะแต่ว่าปัญหาก็คือรัสเซียก็คอยที่จะโจมตีคลังน้ำมันทิ้งเพื่อที่จะบั่นทอนพลังงานยานพาหนะทางทหารส่งผลโดมิโนค่ะไปยังเครื่องกำเนิดไฟฟ้าจำนวนมากก็จะไร้พลังงานน้ำมันไปด้วยจึงไม่อาจจะแก้ไขปัญหาไฟฟ้าดับได้นั่นเอง
มันหนึบญี่ปุ่นแท้ต้องนี่เลยชิโนะมันหนึบอาหารคู่ใจสำหรับคนที่ชอบแคลอรี่ต่ำทำจากมันญี่ปุ่นแท้ 100% เหมาะมากๆสำหรับคนที่ควบคุมน้ำหนัก low sugar อีกด้วยนะครับ มี 2 แบบให้เลือกสรรทั้งสีเหลืองเบนิฮารุกะ กลิ่นหอมรสชาติหวาน และสีม่วงโอกินาวานุ่มหนึบหนับละมุนลิ้นสุดๆ 1 ห่อขนาด 300 กรัม ในราคาเพียง 189 บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้เมื่อซื้อ 6 ห่อ 1,090 บาท